ทำคลิปแบบนี้สิคนแย่งกันซื้อ สิ่งสำคัญในการทำคลิปนะคะ ข้อแรกนั่นก็คือ หัวข้อค่ะ คุณต้องตั้งหัวข้อให้น่าสนใจ คือหัวข้อเนี่ยเป็นสิ่งแรกที่คนเขาเลื่อนผ่านแล้วเขาเจอถูกไหมคะ ฉะนั้นหัวข้อนะคะ ต้องหยุดนิ้ว ต้องเรียกคนเข้ามาในคลิปก่อนค่ะ ส่วนข้อสองนะคะนั่นก็คือ เราต้องทำให้ลูกค้ามีความรู้สึกอยากได้ คืออย่างเช่น ถ้าสมมติว่าคุณขายกระเป๋าถูกไหมคะ คุณต้องทำให้เห็นว่ากระเป๋าของคุณน่ะมันดียังไง อย่างเช่น กระเป๋าอ่ะมีหลายแบบหลายร้านมากๆ คุณต้องทำให้เห็นว่าถ้าเขาซื้อกระเป๋าร้านคุณน่ะ มันจะดีกว่าร้านอื่นยังไง อย่างเช่นอาจจะมีราคาที่ถูกกว่า แต่ใส่ของได้เยอะกว่า มีดีไซน์ที่สวยกว่า ซึ่งการทำแบบนี้มันจะทำให้ลูกค้าเกิดความเปรียบเทียบในสินค้าที่เหมือนกันในตลาดนะคะ และมันจะทำให้ลูกค้าตัดสินใจง่ายขึ้นในการที่จะซื้อสินค้าของเรานั่นเองค่ะ ความรู้ดีๆแบบนี้เกี่ยวกับการขาย เรื่องปิดการขายทางหลัก จิตวิทยา หรือวิธีการทำคลิปให้ขายดี ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของ KruEllie ไว้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย